เราอาจจะคุ้นเคยกับ Cyberbullying หรือการกลั่นแกล้งบนอินเทอร์เน็ต ถือเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่คนยุคใหม่ใส่ใจ ห่วงใย และหาทางป้องกัน แต่ปัจจุบันโลกเราก้าวไปถึงจุดที่มีการทำร้ายตนเองบนโลกออนไลน์ เรียกว่า Digital Self-harm Digital Self-harm คือการทำร้ายตนเองผ่านพื้นที่โซเชียลมีเดีย ด้วยการตั้ง Account ที่ไม่บ่งบอกตัวตนอย่างชัดเจน แล้วใช้ Account สร้างเรื่องราว ส่งข้อความหรือโพสต์ข้อความต่างๆ ในเชิงต่อว่า ทำให้เสียหายหรือเจ็บปวด ซึ่งเป็นได้ทั้งอีเมล Facebook Twitter Instagram หรือออนไลน์แพลตฟอร์มอื่นๆ เรามาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
A few moments later.
สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑารัตน์จินจันยานะคะ ปัจจุบันก็เป็นนักจิตวิทยาประจำอยู่ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางค่ะ และตอนนี้ส่วนใหญ่งานที่ถนัดเราก็ทำอยู่เป็นประจำก็จะเป็นเน้นกระบวนการช่วยเหลือเด็กและวัยรุ่นและครอบครัวเป็นหลัก โอเคค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันในเรื่องของ self-harm สมัยเมื่อก่อนนะคะ self-harm อย่างที่เราเคยได้เห็นกันก็คือจะมีลักษณะออกมาเห็นทางสายตาหรือทางกายภาพเท่านั้น อย่างเช่น การทำร้ายตัวเองเนาะบนร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นบริเวณแขนขาใบหน้าลำตัวต่างๆนั้น ไม่เพียงแต่จะทำร้ายตัวเองบนร่างกายตัวเองเท่านั้นณตอนนี้เนี่ยมันยังมีวิธีอื่นก็คือไปทำร้ายตัวเองในบนสื่อโซเชียลต่างๆค่ะเข้ามามีผลทำให้มีการวิวัฒนาการของ self-harm เนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงไปนอกจากจะทำร้ายตัวเองบนเรือนร่างกายแล้วเนี่ยมันยังมี self-harm อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้คือ digital self-harm นั่นหมายถึงการทำร้ายตัวเองบนสื่อโซเชียลมีเดียนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเห็นได้จากการทำร้ายตัวเองโพสต์ส่งข้อความต่างๆในเรื่องเชิงลบทั้งหมดเลยนิยามของตัวเองความรู้สึกหดหู่ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกของการไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตในเรื่องของความเจ็บปวดความเสียหายที่เกิดขึ้นเราอาจจะเห็นได้บ่อยที่สุดก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ Twitter Instagram หรือแอป Facebook หรือแม้แต่กระทั่งแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในเรื่องของ self-harm เนี่ยค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยที่มาที่ไปของ self-harm ก็คือเหมือนกันรู้สึกความรู้สึกเครียดความรู้สึกกังวลหรือความรู้สึกไม่พอใจตัวเองหรือความรู้สึกไม่พอใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันเกิดจากหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากการที่แบบคนเราปรับตัวไม่ได้เจอสถานการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยคนเราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับใครได้หรือไม่สามารถแก้ปัญหาในวิธีนั้นๆได้เพราะฉะนั้นกลไกการป้องกันตัวเองที่เกิดขึ้นก็คือความรู้สึกเก็บกด อยู่ภายในใจลึกๆ เมื่อมันเก็บกดเยอะๆเยอะๆเยอะๆเข้าเหมือนน้ำที่เราเอาใส่ในตุ่มอะค่ะ แล้วมันเต็ม พอมันเต็มปุ๊บวิธีการออกของคนเรานั้นอะวิธีการแก้ปัญหามันไม่เหมือนกัน บางกลุ่มบางคนเขาถึงใช้วิธีการทำร้ายตัวเอง เพื่อเป็นการแสดงออกหรือการปลดปล่อยอะไรบางอย่าง มันเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกถึงความแรงกดดัน เป็นการแสดงออกถึงความไม่สามารถจัดการความเครียดความคับข้องใจอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวเองได้เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้วิธีการโพสต์ในข้อความในเชิงลบ โพสต์ข้อความในเรื่องของการทรมานตัวเอง การทำร้ายตัวเองขึ้นมา นั่นก็คือการ self-harm นั่นคือการทำร้ายตัวเองในอีกลักษณะหนึ่ง แต่เป็น digital self-harm กลุ่มคนเหล่านี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนเหล่านี้นั่นก็คือมันจะมีทั้งกลุ่มอาการของความรู้สึก low self esteem ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง เป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองเลย ไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจ หรือแม้แต่กระทั่งความรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไป หรือแม้แต่กระทั่งการโพสต์ข้อความอะไรบางอย่างบนโลกอินเทอร์เน็ตไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกผิดไหม เราทำอะไรได้หรือไม่ หรือถ้าเราทำไปแล้วมันเกิดผลกระทบที่ไม่ดีขึ้นมา เราจะทำยังไงล่ะ คนเหล่านี้เมื่อไม่มีการตัดสินใจอะไรต่างๆได้ เขาก็จะเกิดความรู้สึกเก็บกด เกิดความรู้สึกเครียด เกิดความรู้สึกกังวล หลายๆครั้งค่ะ หลายๆความรู้สึกมันเกิดขึ้นซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิดขึ้นบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น บ่อยขึ้น แต่มันไม่ได้มีการถูกขจัด มันไม่ได้มีการถูกปลดปล่อย หรือมันไม่ได้มีการถูกจัดการในสิ่งความเก็บกดเหล่านั้น จนมีแนวโน้มถึงขั้นอาจจะเป็นในเรื่องของโรคทางจิตเวชบางโรค อย่างเช่นโรคดีเพรสหรือโรคซึมเศร้าเป็นต้น ค่ะ หากณวันหนึ่งวันใดเราเกิดเห็นข้อความที่ขึ้นต้นด้วยว่า วันนี้ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยากตาย ฉันอยู่ไม่ได้กับโลกใบนี้ เมื่อเราพบเห็นหรือเราพบเจอคนที่มีลักษณะของ Digital Self-Harm หมายถึงการทำร้ายตัวเองบนโลกโซเชียลมีเดีย พบแล้วเราจะทำยังไง หรือเราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้าง วิธีการแรกที่ทำได้และทำได้รวดเร็วมากที่สุดก็คือการเข้าไปพูดคุยค่ะ การเข้าไปพูดคุยกับเขาไม่ได้หมายความว่าให้เราไปพูดในลักษณะของการหยุดการกระทำนั้นๆของเขา แต่เราจะเข้าไปหาเขาและเข้าไปคุยกับเขาเพื่อทำให้เขารู้สึกได้มีการได้อธิบายได้ปลดปล่อยได้เล่าได้พูดคุยถึงสิ่งที่ทำให้เขาไม่สบายใจนั้นออกมา โดยวิธีการพูดของเราอะค่ะ เป็นการเข้าไปถามเขา มีความไม่สบายใจใช่ไหม ณตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่านายไม่สบายใจเรารู้ว่าเธอมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นมีอะไรอยากเล่าให้เราฟังไหมอาจจะใช้ประโยคเหล่านี้ในการเริ่มต้นของการคุยแน่ละค่ะหลายคนเขาอยากที่จะคุยเขาอยากที่จะบอกอยู่แล้วถึงสิ่งที่ไม่สบายใจแต่เขาบอกไม่ได้ไงเขาถึงเอาไปโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียแต่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งที่จะเข้าไปคุยกับเขาไปทำให้เขาได้เล่าได้อธิบายซึ่งเป็นวิธีการที่ช่วยได้เร็วแล้วได้ผลดีที่สุดค่ะ Digital Self-Harm แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็ไม่ได้จัดการง่ายซะทีเดียวหลายครั้งกับการจัดการ Digital Self-Harm ถ้าหากมันเกินมือเราหรือเรามีความรู้สึกว่าเริ่มยากลำบากมันเกินขีดความสามารถเกินศักยภาพเราเราสามารถส่งต่อคนที่มีความเชี่ยวชาญในการช่วยเหลือคนเหล่านี้ต่อไป อย่างเช่นแอป ooca ของเราเป็นต้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ทุกท่านสามารถติดตามรายการ ooca Mindfully Dose ได้ที่ช่อง YouTube ของเราจะมีคอนเทนต์ดีๆมีสาระดีๆที่มาแนะนำแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังอีกหลากหลายอย่างเลยรวมถึง Facebook Fanpage ooca Instagram หรือ Twitter หรือถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากคุยกับจิตแพทย์นักจิตวิทยาที่มีความเชี่ยวชาญหลายทางและเฉพาะทางสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ooca หรือเข้าไปที่ www.ooca.co ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ ooca ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าอย่าลืมเรื่องของใจให้เรารับฟังกับ ooca สวัสดีค่ะ